สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ทูนะครับ
ยากเลยนะ
มาเริ่มกันเลย คุณฟิกกดสิครับ
เอาผมแป๊บนึงครับ กดเลยนะครับผมผู้รายการ
ผู้กาก
เฮ้ย นะครับผมใส่ใช้สูตรมาเรียบร้อย
เบาๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้ ผมจะกดให้คุณดูเลย ว่าคุณกากขนาดไหน ไม่กาย
A fucking door.
ยิ่งรออ่ะ
A fucking door.
ยิ่ง
แปลก
รอ
A fucking แปลก นี่คือสายเกตเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำอย่างนี้ได้
ทำไมคุณไปถึง แบบนั้น
ผมไม่ได้ไปถึงนะครับ ผมแค่มาย้อนกลับมาเอาเกตครับ คุณไม่รู้สูตรเกตนะครับ คุณกากผมจะ
ผมหนีก่อน
คุณหนีได้คุณก็หนีสิครับ ผมไม่ห้ามครับ ผมเจอคุณแล้ว A fucking door ไปแล้วเฮ้ยเกือบตาย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย A fucking door. A fucking door เกตแหละ อ้าว แปลกว่ะ ไปก่อนละกัน A fucking door.
อย่างที่แกพูดเราผิด
ของผมเซตเกตของคุณฟิคเซตกากนะครับ
เดี๋ยวผมไปแต่งตัวให้เหมือนคุณ แต่ผมไม่ยอมตอนนั้นสาม
อ้าว แปลกเกียนกำ โอ้ รวม เฮ้ย แป๊ก แปลกตรงนี้ตลอดเลย ไม่ชอบตรงนี้เลยอะ แล้วผมก็ชนะคุณชิค แล้วผมก็ชนะคุณฟิกอีกครับ
พอด้วยสิ คุณเกียร์น่ะโอ้โหคุณไม่ยอมอ่ะ
พันรอบครับ
ผมไม่ยอมอ่ะ
คุณอย่ามา
ตรงประตูเมื่อไหร่เขาแพ้เมื่อนั้นอะ มาถึงตรงนี้เมื่อไหร่เขาแพ้เมื่อนั้นอะ ผมว่า อัดด่านอื่นเถอะ
อ่านไปแล้วครับผมไม่ยุติครับ
โอ้โห ท่านผู้ชม
อีกด่านหนึ่งครับไม่ใช่แบบ เราต้องเป็นทีมกันนะครับ
เหรอ ทำไมอะ
อู้เดี๋ยวฟิกก็รู้เองแหละ
เงียบดิ อ่านรายการอยู่ ขึ้นรอดักไฟ
Sorry guy ด่านบอส30คนนะครับ
โหดูแต่งตัว
555ล็อก มา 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 กดดี
เขาเปลี่ยนสกินก่อนนะ
โอ้ วันนี้จัดเต็มจัดหนักครับ
สามคนได้นะคะ
วันนี้จัดเต็มจัดหนัก2คนเลยครับวันนี้จัดเต็มจัดหนัก
คนเดียวได้ ผมขอเปลี่ยนตัวเกก่อน
2 ด่านนะครับ
นี่ ผมลืมไอ้นี่ของอย่างนึง คือ ถุงมือจบ
เร็วๆ A fucking door
เห็นไหม ที่รอตัวผม เอง
A fucking door
กินดอเดี๋ยวผมจะมาทำอะไรต่อ เราต้องร่วมแรงร่วมมือใจกัน เวโรก็ปากมากจริงๆ
A fucking door
ฉันจะบินบินไป
ฉันไม่กลัวอะไร
ต้องหมุนจริงๆหมุนหัว
เครียดเนาะเครียดนะเครียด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 
เดี๋ยวเอาเพลงกัน
เดี๋ยวแดกข่าวแดกข่าว
เพลงก่อน เอาเพลงก่อนครับ
เฮ้ยไม่ต้องเอาเกรดไปเลยฟิก เดี๋ยวดูเองแหละ
กับการอ่านแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องเอาเกรดอ๋อ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาลง
เขาอยู่บนนั้นได้ไง ลงมา
เฮ้ยเขาลงไม่ได้
ลงได้แล้ว
ฉันจะบินบิน ฉันไม่กลัวอะไร เกดด้วยฉันจะบิน เมื่อกี้เขาบิน
เราเล่นต่อว่าแบบง่ายมาก
กูบอกแล้วว่าง่าย เมื่อกี้ฉันจะบินบินไป
บินมากเลย
ฉันไม่กลัวอะไร
เขากลัวจริงๆนะ ที่จริงเขากลัวนะ
เฮ้ยเขาได้ที่สองอ่ะ
อยู่ดีเขาก็ไปอยู่บนนั้นอ่ะ โอ้โห100 TR
โอ้432 525โอ้โหฟิกได้แค่
มาเล่นต่อเราแหละ
ขอจบ วันนี้ครับ
โอ้โหกำลังมันเลยยัง
โอกาสหน้าเชิญใหม่